สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำเป็น random อีกเช่นเคย เป็นพลังงานโดยรวมไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะเป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวนะคะเนาะวันนี้พี่นุ้ยได้มาทำคลิปในหัวข้อนะคะ คุณเจอคนมาทุกรูปแบบแล้วจริงๆเออเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ แสดงว่าคุณต้องมีชีวิตที่ผาดโผนและผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย หรือคุณอาจจะต้องเจอคนที่หลายรูปแบบหลายประเภท ที่คุณได้ใช้ชีวิตร่วมหรือทำงานร่วมหรือต้องปะปนอ่ากับคนเหล่านี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานของคุณนะ ขอดูพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปพี่หมอในวันนี้นะคะเนาะ หนึ่งใบเท่านั้นนะ พี่หมอขอแค่หนึ่งใบเจ็ดเหรียญ Standard Line คุณเป็นคนที่รู้คุณค่าของการเงิน คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณเป็นคนที่เอ่อลงเป็นคนที่ชอบลงทุนหรือทำอะไรแล้วคุณจะต้องได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วคุณก็จะต้องเป็นคนที่มีความมั่นคงรากฐานแห่งการมั่นคงในเรื่องการเงิน คุณจะทำอะไรคุณจะไม่ทำเลื่อนลอย คุณจะเป็นคนที่เอ่อคิดที่จะวางแผนอนาคตหรือในเรื่องการเงินหรือเรื่องการงานของคุณมันจะต้องได้กินยาวๆ แล้วก็จะเป็นรากฐานแห่งความมั่นคง ไม่ไม่เป็นอะไรที่เลื่อนลอยเออนะคะ นี่คือตัวตนของคุณ คุณเก่งในเรื่องการเงิน คุณเป็นคนที่คิดคำนวณตลอดเวลา คุณเป็นคนที่ละเอียดในเรื่องการเงิน คุณเป็นคนที่หว่านพืชก็ต้องหวังผลในสิ่งที่คุณทำนะ คุณเป็นคนที่มีความขยัน เป็นคนที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆ เจ็ดเหรียญ Standard Line คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งจริงๆ ห้า เจ็ดเหรียญขึ้นมาเนาะ เป็นนักเอ่อลงทุน เป็นคนที่อ่าพืชผักไร่นาสวนครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าไม่ว่าธุรกิจประการใดที่คุณทำไปแล้วเนี่ย คุณก็จะได้เก็บไว้นานๆ ได้อ่าได้กินนานๆ ออกดอกออกผลอะไรประมาณเนี้ย คุณเป็นคนที่ชอบเอ่อทำอะไรแล้วมันมีความมั่นคงอะ เอออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าคุณเจอคนประเภทไหน คุณมักเจอคนประเภทที่หน้าไหว้หลังหลอก แล้วก็เจอคนประเภทที่ว่าชอบประจบประแจง เออ ประจบประแจง จะเป็นคนที่ในสายงาน จะเป็นคนที่เป็นคู่แข่งขัดแข้งขัดขา จะเป็นคนที่อ่าในที่ทำงาน หรือจะเป็นคนที่รู้จักก็ได้เนาะนะคะ อ่า เห็นไหม เนี่ย เพราะคุณพลังงานของคนเหล่านี้เป็นคนที่ขี้อิจฉาแล้วก็เอาเปรียบ เป็นคนที่ชอบประจบประแจงหน้าไหว้หลังหลอก ต่อต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง เป็นคนที่ เอ่อ นำเรื่องราวของคุณไปปรุงแต่ง เออ ชอบนำเรื่องราวของคุณไปปรุงแต่งได้เนาะ ในทางที่ไม่ดีนะ ไม่ใช่ในทางที่ดีนะ ในทางที่ไม่ดีนะคะเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ อืม คุณมีความมั่นคงจริง ๆ ด้วยในเรื่องการงานสี่ไม้เท้า Four of Wands ขึ้นมาแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีรากฐานแห่งความความตั้งมั่น อ่า การงานธุรกิจหรือสิ่งไหนที่คุณต้องการที่จะทำให้มันเกิดผล คุณก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยนะ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่ขี้อิจฉาคุณ หรือพลังงานของคนที่ อ่า ไม่อยากให้คุณได้ดี หรือพลังงานของคนที่ต้องการที่จะให้คุณ ไม่ได้เดินหน้าให้ ให้ไม่มีอะไรเท่าเทียมเขาอะไรประมาณนี้เนาะมันเป็นสิ่งที่ เขาขี้อิจฉาคุณอยู่ลับหลังนะอ่ะอุ้ย Devil ขึ้นมาพี่นุ้ยไม่ได้นั่น Devil ออกมาเลยเห็นไหม พลังงานแห่งคนขี้โกงพลังงานแห่งคน กิเลส คนพวกนี้มีกิเลสครอบงำนะคนพวกนี้มีกิเลสครอบงำเป็นคนที่มีปมเป็นคนที่มีปมเอ่ออาจจะเป็นคนที่ ไม่อยากให้ใครได้ดีกว่าหรือไม่อยากให้ใครได้เกินหน้าเออไม่อยากใครได้เกินหน้ามันเป็น Devil Devil ขึ้นมาคือขุมพลังแห่งกิเลสอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ คุณจะต้องอยู่รวมปะปนกับคนที่ ชอบเลียแข้งเลียขาเป็นคนที่ชอบประจบประแจงเป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอกแล้วก็เป็นคนที่ชอบเอาเปรียบ เมื่อมีโอกาสเออต้องบอกว่าชอบเอาเปรียบคุณเมื่อมีโอกาสจ้องแทงข้างหลังคนพวกนี้อาจจะอาจจะเจอกับคุณมาตั้งแต่ในอดีตหรือในเพื่อนร่วมงานปัจจุบันก็ได้นะหรือคนที่รู้จักคุณในในปัจจุบันนี้ก็ได้นะ อ่าจะมีคนพวกนี้หลงเหลืออยู่จะมีคนพวกนี้ปะปนเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ชีวิตของคุณจะต้องเจอคนแบบนี้มาทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นอ่า Devil รักโลภโกรธหลงสายการพนันอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องเจอคนพวกนี้มาคนที่อกหักรักคุดหรือคนที่อ่า หน้าไหว้หลังหลอกหรือพูดไม่จริงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคุณน่ะสามารถที่จะมองคนออกแล้วคุณก็เจอมาทุกรูปแบบแต่คุณไม่ชอบเอ่อคนประเภทนี้แต่คุณต้องใช้ชีวิตร่วมชีวิตร่วมก็คือในหน้าที่การงานเจอกันบนอ่าเจอกันหรือทักทายกันหรือเพื่อนคุณหรือคนในที่ทำงานหรือคนรักหรือจะเป็นคนใกล้ชิดสนิทอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะเนาะคุณต้องอยู่กับคนประเภทนี้แต่ตัวคุณอ่ารู้หมดทุกอย่างว่าคนแบบไหนแบบไหนเข้ามาหาคุณเออคนประเภทนี้เป็นแบบไหนแบบไหนคือคุณรู้ทุกอย่างอ่ะคุณเป็นคนที่ไม่คบกับใครง่ายๆนะแต่เวลาที่คุณแบบ คุณเป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่ค่อยได้พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่ปฏิเสธใครไม่ค่อยได้อืมนะคะ เป็นคนที่รู้ทุกอย่างแต่ปฏิเสธไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้เป็นคนที่ขี้เกรงใจ เออเป็นคนที่ขี้เกรงใจแล้วก็มักจะมีคนเข้ามาเอา เอ่อเอาเปรียบคุณเรื่อยๆอ่ะอืมพี่หมอมองถึงพลังงานของคนที่เข้ามาเอาเปรียบคุณเรื่อยๆแต่คุณก็รู้แต่คุณก็เอ่อเป็นคนที่ปฏิเสธคุณไม่เป็นอย่างที่พี่หมอพูดไปอ่ะแต่คุณรู้แหละว่าใครเป็นคนที่ขี้ประจบประแจงเลียแข้งเลียขาคุณเคยมีคนพวกนี้เข้ามาชมคุณด้วยนะชมคุณว่าเป็นคนดีบางพลังงานก็ชมเอ่อก็ก็ว่าคุณเป็นคนไม่ดีอะไรประมาณนี้แต่ว่าถามว่าคุณจะโอนเอนด้วยไหมในในในสิ่งที่เขาพูดว่าดีคุณก็ไม่คุณก็ไม่สะทกสะท้านคุณก็ไม่ได้หลงอ่าคุณจะอยู่ของความจริงเขาจะว่าดีก็ช่างเขาเขาจะว่าไม่ดีก็ช่างเขาเอออะไรประมาณเนี้ยคือคุณคุณคุณจะไม่หลงตรงนั้นคุณจะไม่ยึดติดตรงนั้นคุณจะรู้ทางเดินของคุณรู้ทางเดินของคุณว่ามันควรจะเป็นไปยังไงเดินไปทิศทางไหนคุณจะไม่หลงในความดีหรือสิ่งที่ไม่ดีเขาว่าไม่ดีก็เป็นทุกข์แก่ตัวเขาเขาว่าดีเราก็ไม่เราเราก็ไม่หลงในความดีที่เขาว่าคือเราอยู่ในโลกแห่งความจริงคือคุณเป็นคนที่มีช่องทางเดินของคุณอ่าช่องทางที่มัน สามารถที่จะพาคุณก้าวสู่เส้นแห่งความสำเร็จได้โดยที่คุณไม่ยึดติดกับข้าวของเงินทอง หรือคุณไม่ยึดติดกับคำพูดพวกนั้น ใครจะสรรเสริญ ใครจะเยินยอ ใครจะว่าชั่วว่าร้ายว่าดี คุณก็ปล่อยวาง คุณก็ปลง ใครจะว่าดีก็เรื่องของเขา เขาจะว่าไม่ดีก็เรื่องของเขา คุณไม่สนใจตรงนั้น คุณไม่บ้าคำสรรเสริญเยินยอ เพราะคุณเจอคนประเภทนี้มาเยอะแล้ว จนคุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่เข้ามาเอาเปรียบคุณ คุณก็ยังรู้เลย แต่คุณจะไม่โอนเอนด้วย แต่บางครั้งนะ คุณเป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่ได้ ก็อย่างที่พี่หมอพูดไป แต่คุณรู้ทุกเรื่อง อืม ขอดูกันต่อเลย นี่เห็นไหม ยังไงแล้วนะ พลังงานพวกเนี้ย เนี่ย เห็นไหม คุณ คุณเจอทั้งคนไม่ดี อ่า เนี่ยกิเลสนะ เดวิลคือกลกิเลส รักโลภโกรธหลงกิเลส สายการพนันมัวเมา หรือสายด้านเทาๆ หรือทำอะไรไม่ดี สายดาร์กเอาเปรียบ ขี้โกงหักหลัง ลับหลัง อะไรประมาณนี้ได้หมด รักซ้อน รักคุด รักสามเศร้าได้หมด คุณเจอมาหมดทุกรูปแบบ แต่คุณก็อยู่กับคนดีด้วยนะ ไม่ มีทั้งดี เอ่อ มีทั้งดี มีทั้งไม่ดีเนี่ย เห็นไหม เดวิลกับพระสังฆราช ดีกับไม่ดี คือ คือคุณจะต้องใช้ชีวิตปะปนกับผู้คนเหล่านี้ แต่คุณแยกได้ คุณแยกออก แล้วคุณก็รู้ว่าคนพวกนี้เป็นแบบไหน และคนคนนี้เป็นยังไง คุณเอาความดี อ่า เข้าข่มชนะ ชนะทุกสิ่งทุกอย่างคือความดีของคุณน่ะ ไม่สามารถมีใครที่จะ อ่า ที่คุณจะไม่รู้ว่าเขาเข้ามาแบบไหน เออ คุณรู้หมดนะ แต่ว่าคุณมีความดี มีเกราะกำบัง มีครูบาอาจารย์ของคุณ คุณมีองค์ คุณมีองค์นะ ไม่ใช่คุณไม่มีองค์นะ คุณมีองค์ พี่หมอต้องบอกคุณมีองค์ อ่า นะคะเนาะ เขาก็ได้แค่คิด เขาก็ได้แค่เอาเปรียบคุณ แต่เอาเปรียบยังไงคุณก็รู้อยู่ดีอ่ะ อืม เนี่ยเห็นไหม The Strength คุณเข้มแข็งจะตาย คุณไม่ คุณไม่อ่อนแอ คุณรู้ทุกเรื่อง แต่คุณเลือกที่จะไม่ ตรงไหนที่มีทุกข์นะ คุณอยู่กับคนพวกเนี้ย คุณจะรู้เลยว่า ตรงไหนที่มีทุกข์ คุณจะตัดออกเลย คุณจะไม่ยุ่ง เรื่องอะไรกำ กำลังที่จะเอาเปรียบคุณหรือเข้ามาหาคุณนะ คุณจะเดินหนีเลย คุณจะไม่ คุณจะไม่ปะทะ คือคุณมีความแกร่งซ่อนอยู่ในหัวใจ แต่ถ้าเวลาที่มันจนมุมแล้วมันเข้ามาหาคุณจริงๆ แล้วคุณจะต้องเอาตัวรอด หรือคุณจะต้อง อ่า อธิบายอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คนอื่นที่เขาเข้าใจคุณผิดเนี่ย คุณก็จะทำ แล้วคุณชนะด้วยนะ อย่าเล่นกับคุณ อย่าเล่นกับคุณเชียว คุณเป็นคนที่ปากร้ายนะ ปากร้ายใจร้ายใจดุ แต่ดุในทางที่ดี ร้ายในทางที่ดี เออ อย่าให้ใครมาทำให้คุณแบบประคับประคองอารมณ์ไม่อยู่ แต่คุณตั้งมั่นถือมั่นอยู่ในความดีอยู่แล้วอะ สิ่งที่คุณพูดออกไปมันอาจจะเป็นคำพูดที่หนักๆ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยปฏิเสธใคร แต่ถ้าได้คุณได้พูดหรือคุณไม่พอใจอะไรแล้วอะ คำพูดของคุณมันหนักมากๆ ฟังแบบฟังเหมือนคำพูดคุณฆ่าคน คนได้นะ คำพูดของคุณฆ่าคนได้นะ พี่หมอต้องบอก มันเป็นคำพูดที่ฆ่าคนได้ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวคุณเองอะ อืม ไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องของใคร เป็นคนที่ชอบปล่อยวาง ชอบปลง ชอบสอน ชอบเป็นผู้ให้มากกว่า แล้วก็คุณก็รู้ว่าคนเหล่านั้นเป็นแบบไหน เพราะชีวิตคุณมันเลี่ยงไม่ได้ เลี่ยงไม่ได้ก็หมายถึงว่าคุณจะต้องเจอคนแบบเนี้ย ปะปนกับชีวิตของคุณในทุกวันนี้ก็ยังเจอ อา ต้องยังเจอ แต่คุณเอาตัวรอดได้เห็นไหม นินทาว่าร้ายลับหลังสาย dark สายลุยสายการพนัน เอ่อ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยคุณพวกนี้เห็นไหม มัน มัน มันมีไพ่ที่ไม่ดีทั้งหมดเลย มีทั้งสองดาบเห็นไหม พี่หมอจะต้องบอกว่ามีทั้ง The Moon Devil แล้วก็มีไพ่แปดถ้วยกับสองดาบ โอ้โห พี่หมอบอกเลย คนพวกนี้อยู่ในโลกออนไลน์ก็มี อืม คอย คอยใส่ร้ายป้ายสีคุณบนโลกออนไลน์ก็มี เออ พี่หมอต้องขอ ขอบอกเลยว่า อาจจะมีในโลกออนไลน์ด้วยที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจ้องจะเอาเปรียบคุณน่ะ อืม คุณเจอมาทุกประเภทแล้ว คุณทำไมจะไม่รู้ใจคนพวกนี้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ มีดีมีร้ายชั่วกันปะปนกันไป แต่คุณสามารถแยกได้ และคุณก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ แต่ถ้าตรงไหนแล้วมันจนมุมหรือทำให้คุณแบบต้องออกมาอธิบายหรือคุณทนไม่ไหวจริงๆนั่นแหละ มัน มันเป็นคำพูดของคุณที่มันสามารถฆ่าพวกเขาเหล่านั้นได้นะ เป็นคำพูดที่หนักมากๆ อยู่ที่คุณ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดหรอก คุณเป็นคนที่ เอ่อ ขัดใครไม่เป็น แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ปฏิเสธใครไม่เป็น แต่เวลาที่คุณโกรธหรือคุณแบบกิ้ว <chuckles> คุณโกรธขึ้นมามากๆอ่ะ เวลาที่คุณกิ้วคุณอะไรขึ้นมามากๆแล้วพี่หมอต้องขอพูดคำนี้ <chuckles> มันเป็นอะไรที่มันเบรกไม่อยู่จริงๆนะ ตัวคุณน่ากลัวมากๆอ่ะ มันเป็นด้านลึก คุณมีพลังงานของความดุอยู่ในตัวเองนะ แต่คุณเลือกที่จะไม่ใช้มัน ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนดุ ดุมากๆ ดุแบบ อย่าให้มา อย่า อย่านะ อย่าเล่นกับฉัน ฉันบอกแล้วนะ ฉันอุตส่าห์ไม่อะไรแล้วเนี่ย อะไรประมาณเนี้ย คือคุณดุ สเตนมันดุอยู่แล้ว เดวิลขึ้นมามันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่ามัน โอ้โห สุดๆนะ คุณเป็นเสือเก่าอะ อะ คุณเป็นเสือเก่า แต่ทุกวันนี้คุณเย็นละ อืม คุณเย็นแล้ว คุณมีเหตุและผล คุณมีเหตุและผล แต่อย่าให้ อ่า เรื่องบางเรื่องเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่รู้เรื่องอะไรแบบเนี้ย เออ นั่นแหละ คุณถึงจะใช้งัด งัดความด้านดุ ด้านมืดของคุณออกมาสู้ แล้วคำพูดของคุณเป็นคำพูดที่เล็ง มัน มัน มันไม่ใช่คำพูดแบบ ได้ อ่า สถุน เป็นคำพูดแบบ เอ่อ เป็นคำพูดแบบผู้ดี แต่มันหนักแน่น มันสามารถฆ่าคนตายได้เลยคำพูดของคุณน่ะ อา เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย นะ คุณสามารถปะปนอยู่กับผู้คนแบบ แบบเนี้ย คุณเจอมาทุกรูปแบบแล้วตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันคุณก็ยังเจออยู่นะ เนี่ย ใครจะไปเชื่อว่าคุณจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน ใครจะไปเชื่อว่าคุณจะเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือน คุณเป็นคนที่ละเอียดมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ใจดีก็ดีสุดๆ เวลาใจร้ายคุณก็ร้ายสุดๆเหมือนกัน อืม แต่คุณจะเอาด้านความใจดีของคุณออกมาซะมากกว่า ถ้า ถ้าไม่ทำให้คุณถึงคราวที่คุณจะต้องดุจริงๆอ่ะ คุณจะไม่ใช้ด้านมืดด้านดำของคุณออกมาเลยนะ อืม ผู้คนบางคนนะ เขาจะนึกไม่ถึงด้วยซ้ำ เขาจะคิดไม่ถึงเลยว่า คุณน่ากลัวมากๆ อะไรประมาณเนี้ย เขาเจอแต่ด้านที่แบบโอบอ้อมอารี ขัดใครไม่เป็น ปฏิเสธใครไม่เป็น เอ่อ อะไรประมาณเนี้ย แต่ใจคุณรู้หมดทุกอย่าง แต่พอเขาไม่เห็นด้านดุของคุณน่ะ ด้านดำที่คุณจะงัดออกมา ด้านมืดที่คุณจะงัดออกมา มันเป็นอะไรที่ทำให้เขาผวาได้เหมือนกันนะ เขากลัวได้เหมือนกันนะ เออ อะไรประมาณเนี้ย ต้องบอกเลย เห็นไหม เก่งมาก แข็งมาก แกร่งมาก เป็นคนที่มุทะลุดุดัน เป็นคนที่สู้ สู้กับทุกสถานการณ์ได้ดี เวลาที่คุณจนมุมเนี่ย อย่างที่พี่หมอพูดอะ คุณจะงัดด้านมืด ด้านดำ ด้านดุของคุณออกมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆอะ Devil ขึ้นมาด้วย เป็นคนที่ไม่ยอมใครเหมือนกันนะ ในอดีตคุณไม่ยอมใครเหมือนกันนะ คุณก็เป็นคนดื้อคนหนึ่งเหมือนกันนะ ก็บอกแล้วไงว่าคุณคบได้ทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่ไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรคุณได้ เพราะคุณรู้หมด คุณเป็นคนที่ตอนนี้คุณปลงคุณเย็นลง แต่คุณก็ยังหลงเหลือแห่งความดุร้ายอยู่ในจิตใจของคุณก้นบึ้งลึกๆของคุณน่ะ เพราะแต่คุณจะไม่นำออกมาใช้ ถ้าไม่จำเป็น เออ อ่ะ ขอใต้สำรับดีกว่า ขอใต้สำรับดีกว่า โอ้โห กาลเวลา หกดาบกาลเวลาช่วยสอนคุณ คุณเป็นคนมีเหตุและผล คุณเป็นคนที่ช่างสังเกตมากๆ เป็นจิตวิทยา คุณเป็นคนที่กาลเวลาสอนคุณ ก็พี่หมอบอกแล้วว่าคุณจะเป็นคนดื้อ คนดื้อมาก่อนในอดีตคุณน่ะ ทุกวันนี้คุณก็ต้องเจอคนประเภทเนี้ย ทั้งดีทั้งไม่ดีอะ ปะปนกับชีวิตของคุณอยู่ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็ยังมี เออ พี่หมอบอกว่าคุณเจอมาก่อนแล้วอะ แต่คุณเย็นลงแล้ว คุณ คุณเย็นลงแล้ว คุณจะเอาด้านอ่อนไหว อ่อนหวานของคุณมาออกมาใช้ แต่เวลาที่คุณดุร้ายจริงๆ คุณจะเอาด้านดุของคุณออกมาแบบทำให้ทุกคนต้องกลัวต้องบาดหวาดผวา คำพูดของคุณมันหนัก หนักแน่น แล้วก็เป็นสิ่งที่ฆ่าคนได้อะไรประมาณเนี้ย แต่คุณจะนำเอามาใช้เวลาที่คุณโกรธจริงๆ อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยกาลเวลาสอนคุณจริงๆ หกดาบเป็นกาลเวลาคุณ โอ้โฮ คุณก็ด้วยลำแข้งลำขาเหมือนกันนะ คุณเจอมาทุกรูปแบบ คุณถูกเอารัดเอาเปรียบมาทุกรูปแบบ แต่คุณก็รอดพ้นมาได้ ทุกวันนี้คุณใช้ความดีและสัจธรรมแห่งความดี ความเป็นจริง ความทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งมั่นอยู่ในความดีเอามาใช้ คุณเย็นลง คุณมีสติปัญญา คุณมีความรู้ มีความสามารถ คุณมีความคิดความอ่าน คุณสามารถแยกได้ คุณสามารถปลง ปล่อยวาง เออ อะไรประมาณนี้นะ แต่คุณก็ยังหลงเหลือแห่งความเสือร้ายอยู่ในใจนะ เสือร้ายยังติดตัวคุณมา เสือร้ายยังอยู่ในใจของคุณ ก้นบึ้งของคุณก็ยังมีด้านมืดและด้านดำ มีพลังงานแห่งความดุร้ายอยู่ในจิตใจของคุณนะ แต่คุณจะใช้ในเมื่อที่มันทนไม่ไหวจริงๆอ่ะ เออ นั่นแหละนะคะ ใครที่พลังงานตรงกับคลิปนี้ยังไงนะ นะคะ ให้กดรับพลังงานเอาไว้เลยเนาะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งไม่มีใครสู้คุณได้ ไม่มีใครทำคุณได้ คุณมีทั้งสเตนเจ็ดไม้เท้า คุณเป็นคนที่มีองค์ เออ มีองค์ คุณเป็นมูเตลู มีสายมูเตลู เออ นะ อ่ะ ยังไงแล้วคลิปนี้นะคะ พี่หมอได้จบไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ